อ่าสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้ครับจะมาแนะนำเกมอีกหนึ่งเกมนะครับที่ชื่อว่า Hero Buster ครับเป็นเกมจากค่ายอ่า Unalis นั่นเองนะครับหรือว่าน่าจะรู้จักกันในไทยก็น่าจะเป็นอ่า ยู คิว นั่นเองนะฮะโดยรูปแบบของเกมเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ อาร์ พี จี Turn Based นั่นเองฮะโดยจุดเด่นอยู่ที่การนำตัวละครในประวัติศาสตร์เนี่ยมาใส่ไว้ในเกมนั่นเองครับโดยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันครับเบื้องต้นนะฮะเราก็อย่างที่เห็นนะจะเป็นหน้าจอ interface นะครับซึ่ง แสดงข้อมูลทั่วๆไปนะสำหรับเกมมือถือนะครับก็คือเลเวลของ ไอ ดี นะครับ อี เอ็กซ์ พี ค่า Energy เพชรเงินนะครับก็ ทั่วๆไป โดยเกมนี้ฮะก็ต้องบอกว่าในส่วนของการเล่นแบบ อาร์ พี จี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เล็กๆน้อยๆกันก่อนนะครับผม ในหน้าต่างทีมนะฮะก็คือหน้าต่างที่เราจะเข้าไปจัด ตัวละครของเรานั่นเองนะก็มีหลายส่วนด้วยกันครับอย่าง Hero List นี่คือจำนวน หรือว่ารายชื่อฮีโร่ที่เรามีทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็แบ่งได้หลายประเภทครับก็คือฮีโร่ที่ให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมฮีโร่ที่ให้โกหรือการนำฮีโร่พวกนี้ไปขายเนี่ยก็จะ ได้เงินที่ค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็จะเป็นฮีโร่ทั่วๆไปนะซึ่งใช้ในการจัดทีมครับ โดยอย่างที่เห็นครับเกมนี้จะมีในเรื่องของระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็ทำให้เกมนี้เนี่ย มีความลึกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีม setup นะครับโดยผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะ เอาตัวละครใส่ทีมได้สูงสุด ห้า ตัวละครด้วยกันครับ โดยค่า stat อย่างที่เห็นนะฮะ แม้ว่าจะเลเวลเท่ากันเนี่ย ค่า stat ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง ตัว โจโฉนะครับ อันนี้ผมรู้ชื่อ ก็จะมีค่าสถานะที่เน้นไปทาง เอช พี แล้วก็ Attack ที่สูงหน่อยนะครับครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมี ค่า เอช พี น้อยหน่อยนะครับ แต่ว่า skill ก็จะเป็นประเภทที่เป็นฟื้นฟูนั่นเองครับ อยู่คนละตำแหน่งกัน ค่า stat ก็จะ ต่างกันไปด้วยนะครับ อย่างที่บอกไว้ครับ เราสามารถจัดทีมได้ ห้า ตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะอิงจากค่า cost ของตัวละคร แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผม ตัวละครที่ดีหน่อยก็จะใช้ค่า cost ที่ค่อนข้างสูง อย่างเช่นโจโฉนี่ก็จะใช้ แปด นะครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ตะกี้ผมลืมตกไปนะครับ ในแต่ละตัวเนี่ยจะมีในส่วนของ leader skill นะครับ หรือว่าเราสามารถตั้ง leader ได้ โดย leader เนี่ยจะมี skill พิเศษนะครับที่จะแสดงผลไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นโจโฉอีกแล้วนะครับ ก็จะบวกค่า attack point ให้กับตัวละครในตี้เนี่ยทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่า โหดใช้ได้นะครับ ในส่วนของการ enchant นะก็คือการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆเนี่ยได้พวกตัวละครที่ดีหน่อยนะครับ แล้วขี้เกียจปั้นก็สามารถที่จะใช้ระบบนี้นะคือการกิน unit นั่นเองนะครับ โดยการกินก็ไม่ยากอะไรครับ ก็แค่จิ้มไปที่ตัวละครที่เราต้องการที่จะปั้นนะฮะ แล้วก็เลือกวัตถุดิบ หน้าต่างก็จะประมาณนี้นะครับ โดยจำนวนของเลเวลที่เพิ่มเนี่ยก็จะ เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาเกือบเกือบครึ่งนึงฮะ แต่ว่าจะไม่ได้ เลเวลเต็มนะครับผม โดยการอัพเลเวลเนี่ยก็มี โอกาสความสำเร็จอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับคือ fail success แล้วก็ great success นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โดยหาก ได้ great success เนี่ยเราก็จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ก็คือจะค่อนข้างเยอะหน่อยประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ evo ก็คือการพัฒนาร่างนะครับ ตัวละครหลาย ๆ ตัวในเกมนี้สามารถที่จะเลื่อนขั้นนะไป ในระดับที่สูงขึ้นได้ โดยดูจากเงาเนี่ยครับ อย่างนี้เห็นนะตัวละครก็จะมีความ ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ค่า stat ค่าคอร์สเองก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ โดยวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็จะต้องหาจากฉากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีในส่วนของการเล่นนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอขายฮีโร่นะครับ อย่างที่บอกฮะฮีโร่ที่เป็นโกอย่างนี้นะครับ ยิ่งขายยิ่งได้มาเยอะนะครับ ขายก็จะยิ่งได้ตังค์มาใช้สี่ตัวนี้นะครับ ได้ตังค์ถึง หมื่นสองพัน โกด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น item list นะครับ item list พวกนี้ฮะเป็นส่วนสำคัญในการเล่น จุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า อ่ามันจะเป็นเรื่องของน้ำยาเพิ่ม เอช พี เอส พี แล้วก็รักษาอาการผิดปกติหลาย ๆ อย่างครับในฉากต่อสู้นะครับ ซึ่งหลัง ๆ ไปเนี่ยเราก็จะต้อง ให้ความสำคัญกับมันพอสมควรครับ โอเค โดยเกมนี้ฮะอย่างที่บอกไปครับเน้น unit พวกนี้ฮะ unit ภายในเกมเนี่ยเราสามารถที่จะหามาได้ด้วยกันหลายวิธีครับ แต่หลักๆ แล้วก็มีอยู่ สอง อย่างก็คือการลง dungeon นะครับ ในส่วน Story Mode พวกนี้นะฮะ ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมี ฮีโร่ drop ไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ โดยจะได้เป็นเศษมาครับ แล้วก็เอาไปผสมเป็นฮีโร่ใหญ่ หรือ สำหรับคนที่ รวยหน่อยนะครับ มีตังก็สามารถที่จะใช้ เพชรนะครับในการเปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็ จะแสดงอัตรา rate การเปิดไว้ อ่า หรือหากเพื่อนคนเพื่อนคนไหนนะครับ ไม่มีเพชรก็สามารถที่จะใช้ค่า friend point นะครับในการเปิดได้นะครับ friend point นี่ได้มาจากไหนก็คือการจาก จากการลง dungeon ปกติครับ โดยชวนผู้เล่นอื่นเนี่ยลงไปในตี้นั้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมครับเมื่อเข้าฉากต่อสู้ หลักๆก็จะประมาณนี้ฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ของสวมใส่ครับในเกมนะซึ่งสามารถอัปเกรดได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันในส่วนของโหมดการเล่นกันเลยนะฮะ โหมดการเล่นในเกมนี้ครับมีด้วยกันสองหลายอย่างนะครับ แต่หน้าจอหลักๆเนี่ย หน้าจอด้านหน้าเนี่ยจะโชว์ Story Mode ครับ แล้วก็ Hero Mode ซึ่งตรงนี้ฮะจำเป็นจะต้องปลดล็อกเนื้อเรื่องไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้ฮะส่วน Story Mode ครับก็คือโหมดเนื้อเรื่องทั่วไปนะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องอผ่านไปที่ละด่านนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปลุยกันนะครับในด่าน โดยในแต่ละด่านเนี่ยก็จะ มีประเภทของ monster ครับที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะ อย่างเช่นสีแดงนี่คือธาตุไฟนะครับธาตุไม้ธาตุทองธาตุน้ำธาตุมืดธาตุแสงธาตุลม ก็ตามธาตุที่มีในเกมนั่นแหละครับ โดยเดี๋ยวเราจะลุยธาตุน้ำกันนะฮะ อ่า นี่คือหน้าต่างของ เวลาเราจะต้องเลือกเพื่อนนะฮะลงด่านนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีค่า เอฟ พี บวกห้าอยู่ด้านหลังนั่นคือค่าที่เราจะต้อง ที่เราได้นะครับ หลังจาก จบด่านนั่นเองนะฮะ โดย สำหรับ การเลือกเพื่อนมาลงตี้เนี่ยจริงๆ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากฮะแต่สำหรับบางคนนะฮะก็แนะนำว่าเลือกในส่วนที่ตี้เราขาดไปนะครับ อย่างเช่น ถ้าตี้เราขาดพลังโจมตีก็เลือกตัวที่เป็นสายโจมตีมานะครับ ถ้าตี้เราขาดพวกสายสนับสนุนก็อาจจะเลือกพวก เป็นตัว heal นะฮะหรือตัว support มาก็ น่าจะช่วยในการผ่านด่านได้พอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลนะครับของตัวละครแล้วก็ทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าฉากต่อสู้กันแล้วฮะ ในฉากต่อสู้ก็อย่างที่เห็นฮะ มันจะเป็นภาพการ์ตูนสองมิตินะฮะ ลุยด่านไปเรื่อยๆ โดยมีทั้ง อย่างที่บอกครับ เกมนี้ มีเป็น turn-based นะครับผม ก็เราจะต้องออกคำสั่งนะให้ตัวละครของเราเนี่ยโจมตี ซึ่งตรงนี้ลำดับการโจมตีก็จะมีผลนะฮะ อย่างเช่นว่าตัวละครไหนแพ้ทางตัวไหนก่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะคลิกดูได้นะครับ เลือกเป้าหมายได้ อ่ะตรงนี้ไม่โชว์ฮะ อ่า นี่ฮะ จะเห็นได้ว่าตัวละครของเราสองตัวนี้ครับ ค่าตรงสัญลักษณ์ดาบเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะ ก็แสดงว่าเราชนะทางนะครับ ก็กดโจมตีได้เลย โดยนอกจากนี้อย่างที่บอกนะมันมี auto มาเราก็ใช้ครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ครับการจัดแผนเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายทีเดียวนะ เพราะว่าฮีโร่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ จากคำอธิบายในเกมครับมี สามร้อย กว่าตัวนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ ไม่มี รายชื่อบอกนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะ คิดว่าถ้ามีมันน่าจะดีกว่านี้ครับถ้าไม่ตายก็ค่อนข้างที่จะอลังการเลยทีเดียวครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับที่อย่างที่บอกไปครับ สามารถกดใช้ได้นะ กรณีที่เรา เลือดน้อยฮะเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูให้กับตัวละคร ภายในตี้ได้นะครับ อันนี้เป็นตี้ที่เราผ่านมาแล้วนะครับ จริงเราสามารถคุม speed ได้ด้วยนะครับ speed ก็คือจะเร่งความเร็วกี่เท่าไม่รู้นะครับ ไม่มีตัวกำหนด แต่ว่า ก็ถือว่ารวดเร็วพอสมควรฮะ อ่าแล้วก็จบนะครับ หน้าจอ อ่าหลังจากจบฉากก็จะประมาณนี้ฮะ แสดงเงินที่เราได้นะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้ แล้วก็ระดับเลเวลของตัวละครที่เพิ่มขึ้นนะ ถ้าถ้าถึงเกณฑ์ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอเทมที่เราจะได้หลังจากจบฉากนะครับ สำหรับโหมดในเรื่องก็น่าจะประมาณนี้ฮะ โดยในเรื่องในเกมนี้ก็จะแสดงผลเป็นแบบการ์ตูนนะฮะ เป็นฉากคำพูดแล้วก็เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักบอก ไปเรื่อยๆนะครับ โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกฮีโร่ในเกมฮะที่ อาจจะต้องมา ประมาณเหมือนว่า คืนความสงบให้โลกประมาณนี้นะทั่วๆไป อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูในโหมดการเล่นอื่นนะครับ โหมดการเล่นอื่นของเกมนี้ก็ประกอบด้วย Arena ครับ แล้วก็ Adventure Adventure นี่ก็เหมือนกับการส่งตัวละครของเราไปเข้าค่ายครับ อ่าซึ่งเป็นการเก็บทองนะ เก็บพวกอุปกรณ์ทั้งหลายแหละเก็บ อุปกรณ์สวมใส่ฮะที่จะเอาไปใช้ตีบวกนั่นเอง ส่วน Arena ก็จะเป็นระบบสู้กันนะครับ สู้กันในที่นี้เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นระบบที่ไว้วัดความสามารถนะของผู้เล่นนะครับสำหรับคนไหนที่คิดว่าตี้ของตัวเองเจ๋งเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ โดยของรางวัลก็มีเป็นเพชรนะฮะกี่หน่วยกี่หน่วยก็ว่ากันไปนะครับ โดยตรงนี้ก็ต้องบอกว่าผมยัง ไม่ได้ลง Arena เลยนะครับ ก็เลยยังไม่รู้รายละเอียดมากนัก ก็ประมาณนี้ฮะ อ่าและอีกอย่างนึงครับสำหรับเกมนี้ก็คือจะมีในเรื่องของอีเวนต์นะครับ ต้องรอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เกมนี้จะมีในเรื่องของอีเวนต์นะครับ ซึ่งจะ มีในเรื่องของระยะเวลากำหนดนะครับ ว่าอีเวนต์นี้อยู่นานเท่าไหร่นะครับ เป็นฮีโร่ใหม่ๆ อุปกรณ์สวมใส่ใหม่ๆ อะไรที่จะเข้ามานะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ฮะ โดยรวมเนี่ยถือว่า Hero Buster เนี่ยก็ดูดีเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เกม อาร์ พี จี ลึกๆหน่อยก็สามารถที่จะเล่นได้ ยิ่งถ้ามีความชอบใน ตัวละครสไตล์ วีรชนอะไรอย่างนี้ก็ น่าจะยิ่งถูกใจนะครับ โดยก็ต้องบอกว่ามีค่อนข้างเยอะมาจากหลายเรื่องครับ เท่าที่สังเกตเนี่ยก็มีทั้งญี่ปุ่น จีน มองโก แล้วก็ทางฝั่งยุโรปก็มีนะก็ถือว่าเยอะอยู่ โดยสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะฮะอ๋อแล้วก็ทิ้งท้ายนะสำหรับเกม Hero Buster รองรับทั้งในระบบ Android แล้วก็ iOS ครับ สามารถหาโหลดได้ตั้งแต่วันนี้ฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ